อันนี้เป็นน้ำยาหยุดหยุดสนิมนะครับ ก็รัด รุดวารัดไม่รู้รัดอเวนะครับน้ำยาหยุดสนิม ก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาก็จะลองเอามา test เนี่ยทาพื้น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 รถเนี่ยมัน ค่อนข้างจะเป็นสนิมแล้วนะครับ ก็จะใช้น้ำยาตัวนี้ก่อนนะครับทาเห็นเขาว่าดีนะครับเขาว่าดีก็ลองรีวิวให้ดูว่าทาแล้วมันเป็นยังไงนะครับเขาโฆษณาว่าดีห้านาทีแห้งเลยนะครับใช้ได้กับเหล็กและสแตนเลสนะครับ ก็เราก็เทน้ำยาลงในเนี้ยอาจจะเป็นฝาแบบนี้หรือว่าเป็นกระป๋องอะไรก็แล้วแต่ นะครับเพื่อเรา ง่ายต่อการใช้งาน นะครับเนี่ยแบบเนี้ยให้เราก็ ใช้แปรงนะครับ ใช้แปรงเนี่ยทาจุ่มแล้วก็ทาเดี๋ยวจะไปทำจากข้างในนะครับ ก็ ให้ใส่ผ้าปิดจมูกสักนิดนะครับ เพราะน้ำยาตัวนี้มันมีกลิ่น ที่เป็นสนิมนี่เราทาได้หมดเลย ไม่เป็นสนิมได้หมดเลย ก็ผ่านไปนะครับผ่านไปน่าจะ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้ว นะครับ ก็ทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเดิม ก็คิดว่าที่เขียนไว้ข้างกระป๋องว่านาทีแห้งเร็วที่สุดเนี่ยคือน่าจะไม่ใช่อะนะครับตอนนี้เกินไปเยอะแล้ว ครับก็ตาฝั่งนู้นเสร็จแล้วก็มาตาฝั่งนี้ ครับตาฝั่งนี้ แล้วก็ไปติดผ้ายางตรงนั้นนะครับ ก็คิดว่าเกินไปเยอะได้ห้านาทีก็ยังอยู่คล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะมีปฏิกิริยาอยู่นะครับ หลังจากเราทาไปแล้วมาพอมันเริ่มแห้งมันก็จะเป็นสีไปแล้ว ครับพื้นที่เป็นสนิมก็จะออกสีไปแล้ว เนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะ ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับใครที่ว่าต้องการจะทาที่ว่าพวกสนิมอะไรต่างๆ ก็ ลองซื้อมาใช้ดูก็ได้นะครับ ลองซื้อมาใช้ดูก็ได้ คิดว่ามันได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่กระป๋องเขาเขียนว่าสามปี นะครับสามปีสนิมจะไม่กลับมาอีกเลย <laughs> เขาว่าประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าห้านาทีแห้งสิบนาทีแห้งนี่ไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้พอมันเกินไปเยอะแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ระดับหนึ่ง นะครับ ถ้าใครต้องการแบบยี่ห้อถูกๆก็ ลองเอาตัวนี้มาใช้ดูนะครับ ก็เหม็นจะได้เลย ครับกลิ่นเหม็นจะได้ก็พยายามใช้ในที่ที่ว่าอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับ ก็โอเคครับ ก็มาแนะนำมาแนะนำมารีวิวให้ดูว่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับเผื่อว่าใครกำลังหาพวกน้ำยาแบบนี้อยู่นะครับ เนี่ยยี่ห้อเนี้ยก็พอใช้ได้อยู่ โอเคนะครับ